สวัสดีครับวันนี้มาพบเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนครับวันนี้ครับเราอยู่นอกสถานที่นะครับตอนนี้เรามาส่งรถให้ลูกค้านะครับที่ บางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราอยู่ที่วัดท่าข้ามนะครับ ก็แวะรีวิวก่อนนะครับก่อนที่จะนำรถถึงมือลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว สี่ประตูครับเป็นตัวเตี้ย RalliArt นะครับเป็นสี่ประตูตัว Rally นะครับ โมเดล สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย มีชุดแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นชุดแต่ง RalliArt แท้จากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชุดแต่ง RalliArt ที่มาจากโรงงานเนี่ยมันมีอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ชุดแต่ง RalliArt แท้จากโรงงานนะครับก็จะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับสเกิร์ตด้านหน้าจะเป็นชุดแต่งที่มาจากโรงงานนะครับราคารถเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับสีดำนะครับถ้าเป็นขาวก็อยู่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ชุดแต่ง RalliArt แท้นะครับจะมีโลโก้ RalliArt แบบนี้นะครับนี่นะครับมีโลโก้ RalliArt แบบนี้นะครับอยู่ที่ ตัวอุปกรณ์ชุดแต่งนะครับนี่ครับสัญลักษณ์ RalliArt นะครับเป็นชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยนะฮะ เรียกว่าชิ้นใหญ่นะครับเป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับกระจังหน้าครับ ทำสีดำนะครับ นะครับมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับในส่วนของด้านข้างนะครับ ล้อต้องเรียกว่าเป็นล้อสเปคแบบเทพๆเลยนะครับสำหรับ คันนี้นะครับล้อจะเป็นงานของ เอ็ม เค นะครับหรือว่าเป็นงานของร้านเม้งกันยางนะครับเป็นล้อเบานะครับล้อเบาห้าก้านนะครับล้อหน้าเนี่ยความกว้างของล้อนะครับจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับในส่วนของล้อหลังเนี่ยกว้าง สิบจุดห้า นิ้วนะครับยางนะครับตัวนี้จะเป็นยางเลนโซ่นะครับเป็นเลนโซ่ ดี วัน เอส พี นะครับขนาดยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับนี่ครับอันนี้เป็นขนาดยางนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ ยางจะเป็นเลนเลนโซ่ทรายนะครับตัวนี้จะเป็น ดี วัน เอส พี นะครับล้อก็เป็นล้อของเม้งการยางเป็นล้อเบานะครับหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ครับหลังกว้าง สิบจุดห้า เรียกได้ว่าแบบทางทางกันไปเลยนะครับ มาด้านข้างครับชุดแต่ง RalliArt ก็จะมีสเกิร์ตมาให้นะครับ ทั้งชิ้นเลยนะครับยาวมาเลยนะครับแล้วก็บังโคลนสีแดงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ RalliArt นะครับ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถครับลาย RalliArt นี่ครับอันนี้คือชุดแต่งของ RalliArt นะครับที่มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังนะครับล้อหลัง ล้อหลังเนี่ยเรียกได้ว่ากว้างๆเลยนะครับเพราะว่าความกว้างล้อเนี่ย สิบจุดห้า นิ้วนะครับ นี่ ล้นๆเลยครับเดี๋ยวดูด้านข้างครับล้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ครับใส่ค้ำโช้คอ่าขออภัยครับใส่ค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับ เป็น สีไทเทเนียมนะครับเป็นไดนะครับเป็นปลายไดนะครับผมแล้วก็ท่อครับ ท่อเปลี่ยนใหม่นะครับ ถอดพักกลางออกนะครับแล้วก็ตีท่อสแตนเลสใส่ลงไปนะครับปลายเป็นไดนะครับนี่ครับปลายลุงครับ อ่าปลายลุงครับ เสียงลั่นๆเลยนะครับคันนี้นะครับ โอเคนะครับชุดแต่ง Ralliart เนี่ยบอกได้เลยว่ามันมากับรถอยู่แล้วนะครับเราแค่จับแม็กหล่อๆใส่เข้าไปชุดหนึ่งเนี่ยคือจบเลยนะครับ จบไม่ต้องทำอะไรเยอะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับภายใน นะครับ ภายในเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้านะครับนี่ นะครับเบาะหนังครับสีดำตะเข็บสีแดงนะครับผม นะครับแล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยเราเปลี่ยนเบาะหนังให้ทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็พรมด้านล่างครับติดตั้งในส่วนของพรม วี ไอ พี นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าพรม หก ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตะเข็บให้ลูกค้าเลือกได้หลายสีนะครับดำได้ดำดำได้แดงนะครับดำได้ครีมนะครับผมเลือกได้หลายสีเลยนะฮะ อันนี้เป็นเบ้ามือแบบถ้วยนะครับ ลูกค้าเน้นความสปอร์ตนะครับเราก็ต้องจัดอุปกรณ์ชุดแต่งที่มันแบบสปอร์ตสปอร์ตเข้าไปนะครับ คันนี้งบประมาณในการออก น้อยมาก รวมท่อรวมล้อนะครับ อยู่ไม่ถึง สามหมื่น นะครับ อยู่ สองหมื่น นิดๆนะครับ มีท่อมีล้อนะครับล้อนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นสเปคสเปคตามนี้นะครับ ก็คือยางเนี่ยไม่ใช่ยางจีนไม่ใช่ยางแบบ no name นะครับยางจะเป็น เลนโซ่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อเบาส่วนลายล้อหรือว่า แบรนด์ของล้อเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้อีกทีหนึ่งนะครับว่าชอบเป็นแบบไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่านะครับงบประมาณน้อยๆแบบนี้นะครับแต่หล่อออกมาแบบกระชากใจเลยเดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมไปดูรอบคันกันมาแล้วนะครับสำหรับตัว Ralliart คันนี้นะครับ เรียกได้ว่า แค่รถเดิมๆเนี่ยไม่เปลี่ยนล้อก็หล่อแล้วนะครับ หาล้อดีๆใส่สักชุดหนึ่งนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับล้อเทพๆสเปคดีๆใส่สักชุดหนึ่งยางดีๆหน่อยนะครับเชื่อได้ว่าใช้กันไปเลยยาวๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ Pajero Triton นะครับ Mirage Attrage นะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง คิว อาร์ อยู่ด้านนี้นะครับจะโทรหาผมก็ได้หรือโทรหาน้องทรายก็ได้นะครับ add ไลน์มาครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวนำรถไปส่งให้ลูกค้าก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ